สวัสดีค่ะ ถ้าคุณกำลังเป็นเกษตรกรที่ปลูกทุเรียน และต้องการให้ผลผลิตเยอะขึ้น ดีขึ้น และขายได้ราคาดีมากขึ้น ห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ เพราะเรานะคะจะมาเผยเคล็ดลับการปรับปรุงคุณภาพทุเรียนนะคะ กันทุกสัปดาห์เลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปปรับปรุงคุณภาพทุเรียนกันที่ภาคตะวันออก ซึ่งเป็นภาคนะคะที่ปลูกทุเรียนเยอะที่สุดในประเทศไทยเลยค่ะซึ่งระยะตอนนี้นะคะของทุเรียนในภาคตะวันออกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนสายพันธุ์หนักหรือว่าทุเรียนสายพันธุ์เบากำลังอยู่ในช่วงของการชักนำการออกดอกค่ะ ช่วงเวลานี้สำคัญมากๆเลยค่ะ ปลูกมาทั้งปีจะไม่มีดอกก็ไม่ได้ ถ้าไม่มีดอกก็ไม่มีผลผลิตค่ะ แต่จะทำอย่างไรให้ต้นทุเรียนของเรานะคะ แตกตาดอกได้เป็นอย่างดี วันนี้เรามาดูวิธีกันค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ต้องงดการให้น้ำประมาณ สิบถึงสิบสี่ วันค่ะ แต่เมื่อสังเกตเห็นใบทุเรียนเริ่มสลดลงแล้วนะคะ ก็ต้องค่อยๆเริ่มให้น้ำทีละน้อย เพื่อกระตุ้นให้ผลิตาดอกค่ะ และเพื่อเพิ่มการสะสมอาหารนะคะสำหรับการชักนำการออกดอก ต้องพ่นปุ๋ยทางใบค่ะ โพแทสเซียมไนเตรต สูตร สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก นะคะ อัตรา ยี่สิบถึงสามสิบ กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรค่ะ โพแทสเซียมไนเตรตนะคะ มีไนโตรเจนในรูปของไนเตรต ซึ่งมีความพร้อมให้พืชใช้งานได้ทันที และพืชยังสามารถดูดซึมธาตุอาหาร และนำไปใช้ได้อย่างรวดเร็วค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังสามารถให้ธาตุอาหารเสริมเช่นกรดอะมิโน และสาหร่ายสกัดได้ค่ะ นอกจากการให้ปุ๋ยแล้วนะคะ พี่ๆเกษตรกรจะต้องตัดแต่งกิ่งแขนงภายในทรงพุ่มที่แตกจากกิ่งใหญ่ทางด้านท้องกิ่ง และด้านบนของกิ่งออกให้หมดค่ะ และก็ต้องกำจัดวัชพืชนะคะ เพื่อให้บริเวณใต้ทรงพุ่มมีอากาศถ่ายเทจะช่วยให้ชักนำการออกดอกได้ดียิ่งขึ้นค่ะ คราวนี้เราจะไปเช็คสภาพอากาศกันต่อเลยค่ะ เพราะสภาพอากาศนะคะ มีความสัมพันธ์กับการเกิดโรคและศัตรูทุเรียนค่ะ ที่ภาคตะวันออกตอนนี้นะคะ ในบางพื้นที่มีฝนตกเล็กน้อยค่ะ และก็มีลมแรงในบางพื้นที่นะคะ เกษตรกรสามารถนะคะค้ำยันกิ่งนะคะ เพื่อให้เกิดความแข็งแรงและลดความเสียหายจากแรงลมได้ค่ะ และตอนนี้นะคะต้องรักษาสภาพสวนนะคะ ให้มีอากาศถ่ายเทและโปร่งโล่งค่ะ เพื่อป้องกันโรคที่อาจจะเกิดจากเชื้อราค่ะ และที่อาจจะมาได้ในช่วงนี้เลยนะคะ เกี่ยวกับโรคที่เป็นเชื้อรา ก็คือโรคใบติดค่ะใบนะคะจะมีลักษณะคล้ายถูกน้ำร้อนลวกค่ะ มีสีซีดจาง ขอบแผลนะคะ มีสีน้ำตาลเข้มค่ะ รูปร่างของแผลไม่แน่นอนค่ะ อาจจะเริ่มที่ปลายใบนะคะ กลางใบ หรือว่าโคนใบค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะลุกลามจนเต็มใบเลยค่ะ ที่ผิวใบนะคะ ก็จะมีเส้นใยสีขาว หรือว่าสีน้ำตาลอ่อนนะคะ แผ่ปกคลุมคล้ายกับใยแมงมุมเลยค่ะ ใบที่ถูกทำลายนะคะ จะไหม้แห้งติดกัน เป็นกระจุกและร่วงไปในที่สุดค่ะ วิธีการป้องกันกำจัดนะคะ สามารถใช้คอปเปอร์ไฮดรอกไซด์อัตรา สองร้อยถึงสามร้อย กรัม หรือคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์นะคะ อัตรา สามร้อยถึงสี่ร้อย กรัม ให้ผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตรค่ะ พ่นทุกๆ ห้าถึงเจ็ด วันค่ะ และนอกจากใบติดแล้วนะคะ ก็ยังมีโอกาสที่จะพบโรคใบจุดสาหร่ายค่ะ อาการก็ปรากฏอยู่ที่ใบค่ะ วิธีการสังเกตง่ายมากเลยค่ะ อาการของใบจุดสาหร่ายนะคะ เราจะเห็นเป็นจุดสีเทาอ่อนปนเขียวค่ะ เป็นจุดนูนขึ้นจากผิวใบเล็กน้อยนะคะ ขอบของจุดมีลักษณะเป็นแฉกไม่เรียบค่ะ จุดเล็กๆนี้ค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น เมื่อจุดสาหร่ายมีอายุมากขึ้นนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงสนิมเหล็ก ลักษณะคล้ายกับกำมะหยี่ค่ะ เมื่อจุดสนิมเกิดการกระจัดกระจายบนใบนะคะ ก็จะทำให้ใบสามารถสังเคราะห์แสงได้น้อยลงค่ะ แล้วก็ทำให้ใบซีดเหลืองและร่วงลงไปในที่สุดค่ะ วิธีการป้องกันกำจัดนะคะ ก็สามารถใช้คอปเปอร์ไฮดรอกไซด์ค่ะ อัตรา สองร้อยถึงสามร้อย กรัมนะคะ หรือว่าคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์นะคะ อัตรา สามร้อยถึงสี่ร้อย กรัม ให้ผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตร พ่นทุกๆ ห้าถึงเจ็ด วันค่ะ ต้องเฝ้าระวังโรคแล้วนะคะ โรคเหล่านี้เนี่ย อาจจะพบได้ในสัปดาห์นี้เลยค่ะ และที่ต้องระวังไม่แพ้กันเลย ก็คือศัตรูทุเรียนนะคะ ไรแดงค่ะ มาแน่ๆค่ะ ในช่วงสภาพอากาศแบบนี้นะคะ ไรแดงนะคะ เพศเมียจะมีลำตัวกลมแบนค่ะ มีสีแดงเข้มหรือว่าสีน้ำตาลเกือบดำค่ะ ขาทั้งสี่คู่มีสีเหลืองอ่อน ความยาวของลำตัวกว้างประมาณ ศูนย์จุดสาม มิลลิเมตร เพศผู้นะคะ มีลำตัวสีน้ำตาลอ่อน ขนาดเล็กกว่าเพศเมียค่ะ ไรแดงนะคะ จะดูดกินน้ำเลี้ยงอยู่ที่บริเวณหน้าใบค่ะ สิ่งที่เราจะเห็นได้นะคะว่าตอนนี้ใบของเราเนี่ยถูกไรแดงนะคะ เข้ามาทำลายแล้วก็คือเราจะเห็นคราบของไรนะคะ คล้ายผงหรือว่าฝุ่นละอองสีขาวเกาะอยู่ที่ใบนั่นเองค่ะ สีของใบนะคะก็จะเริ่มซีดไม่เขียว และก็ไม่มันเหมือนกับปกติค่ะ ถ้ามีการระบาดที่รุนแรงและต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานนะคะ ก็จะทำให้ใบทุเรียนร่วงลงได้นะคะ และการเจริญเติบโตก็จะหยุดชะงักลงนะคะ มีผลกระทบต่อการติดดอกและผลของทุเรียนค่ะ วิธีการป้องกันกำจัดนะคะ สามารถพ่นด้วยไพริดาเบนนะคะ อัตรา หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม หรือโพพาไกนะคะ อัตรา หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ทุกอัตรานะคะ แนะนำว่าให้ผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตรค่ะ เมื่อกี้เราเตือนเรื่องไรแดงกันไปแล้วนะคะ แต่อีกหนึ่งศัตรูทุเรียนที่จะพบได้ในช่วงนี้ขอเตือนกันต่อเลย ก็คือเพลี้ยไฟค่ะ เพลี้ยไฟนะคะ เป็นแมลงขนาดเล็กมาก มีลำตัวยาวประมาณ หนึ่ง มิลลิเมตรค่ะ ตัวเต็มวัยนะคะ ลำตัวจะมีสีเหลืองหรือว่าน้ำตาลอ่อนค่ะ มีปีกสองคู่ ลักษณะแคบยาวค่ะ ขอบปีกมีเส้นขนเป็นแผงนะคะ เพศเมียจะตัวใหญ่กว่าเพศผู้ค่ะ เพลี้ยไฟนะคะ ก็จะเขี่ยและดูดกินน้ำเลี้ยงค่ะ โดยเรามักจะเห็นเพลี้ยไฟนะคะ ปรากฏเป็นกลุ่มตามเส้นกลางใบค่ะ ซึ่งเขาก็จะทำให้เส้นกลางใบกลายเป็นสีน้ำตาลนะคะ ใบทุเรียนก็จะแสดงอาการหงิกค่ะ ถ้ารุนแรงก็จะทำให้ใบร่วงได้ค่ะ วิธีการป้องกันกำจัดนะคะ สามารถพ่นด้วยสไปนิโทแรมค่ะ อัตรา หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี สลับกับอิมาเมกตินเบนโซเอตอัตรา หนึ่งร้อยถึงสองร้อย ซีซี ทุกอัตราแนะนำนะคะว่าให้ผสมกับน้ำ สองร้อย ลิตรค่ะ ฟังคำแนะนำจบแล้วนะคะ สิ่งไหนที่ยังไม่ได้ทำนะคะ ต้องรีบทำเลยค่ะ และอย่าลืมนะคะ ไปสำรวจตรวจกันด้วยนะคะ ว่าเจอโรคหรือว่าศัตรูทุเรียนอะไรกันบ้าง อย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ ต้องรีบแก้ไขโดยด่วนเลยค่ะ และสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมาอัปเดตระยะทุเรียนนะคะ พร้อมกับวิธีการดูแลทุเรียนให้ถูกต้องตามระยะกันต่อเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าปลูกทุเรียนอยู่นะคะ แล้วก็อยู่ในภาคตะวันออกแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ และสัปดาห์หน้าเราจะมาปรับปรุงคุณภาพทุเรียนไปด้วยกันค่ะ